ที่อ่ะมีไหมมีจริงไหม
ก็มึงเนี่ยเจ้าที่ มันจะใครล่ะก็เจ้าของบ้านนะใครถือโฉนดที่ดินก็คนนั้นได้เจ้าที่
แล้วเราจำเป็นไหมว่าเราต้องแบบว่าตั้งศาลเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วมึงจะเข้าไปอยู่ไหมล่ะ ก็กูบอกอยู่ว่ามึงเป็นเจ้าที่มึงจะตั้งศาลให้ตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในบ้านเข้าไปอยู่ในศาล ใช่หรือเปล่ามันไม่มีไอ้เจ้าที่แบบที่เราเข้าใจมันไม่มีการตั้งศาลเนี่ยมันไม่ใช่ความเชื่อของศาสนาพุทธเลยพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนี้แล้วปฏิเสธด้วยซ้ำคำถามคือเจ้าที่คือใครอ่ะ สมมุติว่าเจ้าที่นั้นตาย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 กันมากี่คนแล้วคำถามมันมีกี่คนนะเจ้าที่อ่ะสมมุติเจ้าที่มี20คนตั้งศาลกี่หลัง20หลังเหรอ แล้วมันไปอยู่กันรู้ได้ไงมันจะไม่ทะเลาะกัน ไปอยู่ในศาลเดียวกันใครเป็นคนคุมมันอ่ะบางคนก็บอกอ๋อวิธีการคุมเจ้าที่ก็ตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาคุมเจ้าที่อีกทีหนึ่ง จริงๆมันเป็นความเชื่อแบบนี้นะพระภูมิเนี่ยเขาเอาไว้คุมเจ้าที่พระภูมิมันเปรียบเหมือนในอำเภออ่ะ อำเภอคือไปประจำอำเภอนะแล้วคอยตรวจตาบ้านต่างๆอย่างเงี้ย เป็นเหมือนนายกอย่างเงี้ยนายกอบตเงี้ยคอยตรวจตาอีกทีหนึ่งแล้วก็มีเจ้าที่เขาเจ้าที่ก็เป็นลักษณะ เขาเรียกอะไรนะหัวหน้าบ้านเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณเนี้ยหรือผู้นำบ้านในแต่ละหลังอย่างเงี้ย แล้วก็มาคุมเนี่ยไอ้เจ้าที่อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันไปกันเรื่อยเปื่อยมีโครงสร้างมีระบบอะไรเป็นคนเลยอีกหน่อยกูว่าน่าจะมีเลือกตั้งนะกูควรเลือกตั้งได้ว่าใครจะมาเป็นพระภูมิบ้านกูทีนี้นะควรมีการเลือกตั้งแบบนายกเหมือนกันนะบางทีนะ เนี่ยมันไปกันเรื่อยเปื่อยไงสุดท้ายแล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ได้มีมันไปคิดกันเองอาจารย์ถามว่าทำไมฝรั่งไม่มีศาลพระภูมิทำไมมันอยู่กันได้อะทำไมมันอยู่กันอย่างปลอดภัยได้ทำไมบ้านเราต้องเป็นบ้านเดียวประเทศเดียวที่มีศาลพระภูมิไม่เข้าใจ ไม่จำเป็นต้องมีเลยทำไมบ้านอาจารย์ไม่มีศาลพระภูมิทำไมบ้านอาจารย์อยู่ได้อะแต่บ้านอาจารย์มีศาลนะ แต่เมื่อก่อนนี้มันมีศาลพระภูมิจริงๆเพราะว่ามีความเชื่อแบบนั้นแต่วันหนึ่งเนี่ย อาจารย์เลิกเชื่อแล้วจะมาสอนธรรมะพระพุทธเจ้า แต่พ่อแม่อาจารย์ยังไหว้อยู่แต่ปัจจุบันพ่อแม่อาจารย์ฟังซ้ำๆซ้ำๆทุกวันจนเขาพิจารณาเองได้เขาเกิดปัญญาขึ้นมาเขาก็เลิกไหว้ศาลพระภูมิ พอเวลาเลิกไหว้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลยเนี่ยไม่นานมาเนี่ยอาจารย์ก็เลยลองยับดูว่าลองคิดดูไอ้โต๊ะตรงนี้มันเกะกะจะอะไรนะโต๊ะไอ้โต๊ะไหว้นะพ่ออาจารย์ก็บอกว่าก็เอาออกไปสิไว้ในสวนก็ได้ทีกูเลยจังหวะกูก็ให้ยกออกเลย ไอ้โต๊ะไอ้ที่วางของบูชานะ อาจารย์ก็ถามต่อไปแล้วตุ๊กตาในศาลวางไว้มันก็รกอ่ะมีคนมาไหว้เลยเขาก็เข้าใจผิดหรือเปล่าก็เอาออกไปสิก็เสร็จกูเลยทีนี้กูเขวี้ยงลงน้ำเลยทีนี้ สบายเลยรอมานานมากแล้วอาจารย์ก็เลยเอาของออกทั้งหมดแล้วก็เอาลงน้ำไปซะ เพื่อความสบายใจของเขาบางทีมันเอาไปทิ้งถังขยะมันอาจจะรู้สึกไม่ดีกับเขาแต่เขาวางลงเรียบร้อยแล้วแต่ก็อาจจะมีความเกรงเกรงบ้างก็เลยเอาไปจำเริญในน้ำซะ เสร็จแล้วอาจจะเอาอะไรเข้าไปไว้ในศาลภูมิแทนพระพุทธรูป ก็เอาพุทธรูปเนี่ยเข้าไปตั้งในศาลภูมิแทนเวลาใครมาบ้านเห็นศาลภูมิยกมือไหว้ก็เท่ากับระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะมีที่พึ่งเป็นการเกษมของเราแล้วคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ได้กราบไหว้ต่อศาลภูมิเราไม่ได้กราบไหว้ต่อรูปเคารพนั้นแต่เรากราบไหว้เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พุทธคุณพระปัญญา พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์ธิคุณพระวิสุทธิคุณเราบูชาพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าบูชาคุณของพระพุทธเจ้า อาจารย์จึงเอาพระเนี่ยเข้าไปวางในศาลเพื่อระลึกนึกถึงพระองค์อยู่เป็นประจำแค่นี้เลยง่ายๆไม่มีใครเป็นเจ้าที่เจ้าทางไม่มีคำถามคืออาจารย์เอาออกไปตั้งนานแล้วทำไมไม่มีใครมาหักคออาจารย์ ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรก็มันไม่ได้มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นดังนั้นเราคือเจ้าของบ้าน ไม่มีใครมีเจ้าของมีสิทธิ์ในการครอบครองกรรมสิทธิ์ของที่ดินดีไปกว่าตัวเราเราตายไปมันก็มีเจ้าของใหม่เราก็ไปเกิดเรียบร้อยแล้วไม่มีใครมาเฝ้าที่ดินนั้นไม่มีเพราะเขาตายแล้วก็ไปเกิดเราคิดว่าเราตายเราจะเป็นเจ้าของที่ดินนั้นต่อไปไหม เราจะเป็นเจ้าที่ไหมจะต้องให้ใครมานั่งเซ่นไหว้เราไหมไม่เราตายแล้วก็ไปเกิดตามอัตภาพ อ้าวแล้วเจ้าที่มาจากไหนถ้าตายแล้วเกิดไม่มีมันคิดเองเออเองคำถามคือใครเป็นเจ้าที่อ่ะปู่ย่าตายายที่ไหนจะเป็นเจ้าที่ ไม่มีเพราะอะไรเพราะทุกคนตายแล้วต้องไปเกิดตามวิบากกรรมของตนเอง ดังนั้นเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยตัดออกจากสารระบบในชีวิตเราเลยไม่มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีแล้วไม่ใช่หลักสัจจะความจริงไม่ประกอบด้วยเหตุและผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไป หลักลอยมากเรื่องเจ้าที่เจ้าทางไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินตั้งเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่จำเป็นต้องทุกวันพระต้องมานั่งระแวงเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าใส่น้ำไว้ในโอ่งต้องเอาช้างเอาม้าเอาวัวเอาควายมาตั้งไม่จำเป็นเลยมึงหลอกใครอะคำถามช้างปลอมม้าปลอมไม่ต้องมาถวายกูไม่เอา อาจจะถามว่าเวลาเราเป็นคนอย่างเงี้ยเอามีคนเอาช้างปลอมม้าปลอมมาให้โอเคไหมล่ะ ไม่โอเคอาจารย์มาทำไมเอาช้างปลอมเอาช้างจริงมาเนี่ยกูไปขายได้เงี้ยเอาม้าจริงมาสิกูจะได้รวยถูกต้องมากเอาของปลอมไปใครจะยินดีมันอุปโลกกันขึ้นมาทั้งสิ้นไม่ได้มีตัวตนจริงสักอย่างหนึ่งเลย ไม่ต้องสนใจ แล้วสมัยก่อนอาจารย์ในจินตนาการกับศาลพระภูมิศาลพระภูมิบ้านกูศักดิ์สิทธิ์ พระชัยยะมงคลเนี่ยที่ตั้งอยู่ในศาลพระภูมิองค์ยืนนะตายายกูเนี่ยไม่เคยอยู่จุดเดิมเลย มาเปลี่ยนน้ำทีไรเดี๋ยวหันหน้าเข้าออกบ้างเดี๋ยวหันหน้าออกบ้างเดี๋ยวกระเด็นออกมานั่งข้างนอกบ้างออกมาพักผ่อนผูกเปนอนข้างนอกบ้างว่าทำไมขยับบ่อยจังเลยพระภูมิเจ้าที่กูคงจะศักดิ์สิทธิ์น่าดู รู้ไหมอะไร จิ้งจก จิ้งจกมันวิ่งไงมันวิ่งอยู่ในนั้นมันอยู่ในศาลตลอดเวลาเลยมันก็แล้วตุ๊กตาไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรมันทำจากอะไรเรซินมันเบา มันก็สะบัดปัดอะไรบ้างอะไรบ้างกับอีกกรณีหนึ่งคือแมว แมวเข้าไปนอนในศาลไปเกี่ยไปเขี่ยกับอะไรอีกนก บางทีนกมันกินแค่เส้นเครื่องบวงสรวงมันเห็นหนอนอยู่เพราะว่าเราเอาพวงมาลัยดอกไม้ไปถวายไงมันเห็นหนอนมันก็บินเข้าไปตีไปจิกไปอะไรมันก็หลุดออกมากระเด็นออกมา เราก็ไปนั่งมโนเพ้อพบว่าโอ้โหเจ้าที่ดูสิเจ้าที่เขาเดินออกเข้าเดินเข้าเดินออกเนาะเขาเดินจากศาลพระภูมิไปหาตายายเขาเดินจากตายายไปไหว้พระภูมิ อะไรก็ไม่รู้เราก็จินตนาการไปเรื่อยเปื่อย วุ่นวายไปหมดสุดท้ายมันเกิดจากการปรุงแต่งของตัวเองความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรเลยเรามาเนอโพพบแล้วก็มานั่งหวาดกลัวเนี่ยอาจารย์เนี่ยพูดลบหลู่ดูหมิ่นนะระวังจะตายไม่ดีไม่เป็นไรอะกูตายไม่ดีกูก็ตายอยู่ดีมึงก็ตายเหมือนกูเนี่ยแหละไม่ต่างกัน ใครบ้างในโลกนี้ไม่ตายมันตายด้วยกันทั้งนั้นแหละมันไม่มีใครไม่ตายหรอกมันตายด้วยกันทั้งนั้นจะดีไม่ดีไปคิดกันเองว่าตายแบบนี้เรียกว่าดีตายแบบนี้เรียกว่าไม่ดีสุดท้ายมันก็คือตายไม่มีหรอกตายไม่ดีมันตายตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองทั้งสิ้น ประมาณนี้เนาะ มีคำถาม